Bring that ass back like a boom, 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 boom.
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNGYUT Channel นะครับผม โอเคครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest นะครับผมเรามาอยู่ใน ID หลักเซิร์ฟเวอร์210 นะฮะก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะมาปั้นน้องทัตสึมากิกันนะครับผมโดยที่เราจะทำอาวุธให้มันขึ้นเป็น 4 ดาวเลยนะครับผมคือเล็กๆเราไม่ทำนะช่องเราเนี่ยใหญ่ๆเรานี่จัดกันนะครับผมเรามาจัด 4 ดาวกันเลยนะครับผมแล้วเรามาดู skill ของมันกันนะครับผมว่ามันจะเพิ่มอะไรมาบ้างนะครับผมโอเคไปครับผมเดี๋ยวเราไปดูในที่ตึกอันนี้นะครับผมตึกอัญเชิญหรือลุงจะเรียกว่าตู้ดูดเงินนั่นเองนะครับผมตึกดูดเงินนั่นเองนะครับผมก็มีตั๋วดาวกระจายอยู่140 ใบนะครับผมก่อนอื่นเดี๋ยวขอไปดู skill ของมันกันก่อนก็แล้วกันนะครับผมเลื่อนหินทำลายฟ้าครับโอ้โหยกตึกขึ้นไปแล้วก็อ้อหอมันก็มีแบบเอฟเฟกต์เปลี่ยนแปลงอยู่นะครับผมก็ถือว่า โอเคเลยทีเดียวนะครับสำหรับ นอนทัตสึมากินะครับผมก็เป็นเดสสีดำเดสดำพลังจิตนะฮะโอเค เดี๋ยวผมขอไปดู skill เดิมๆมันก่อนก็แล้วกันนะสำหรับเจ้าทัตสึมากิตัวนี้นะครับผม skill เดิมๆมันจะเพิ่มความแรง damage 50% แล้วก็สร้าง damage นะศัตรูทั้งทีม 150% นะครับผมติดสถานะพลัง 1 รอบนะติดสถานะพลัง 1 รอบนะฮะจากแล้วก็ มันจะสร้าง damage จากการเคลื่อนไหว 160% นะเป็น damage ต่อเนื่องนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหลังจากที่เราเปิดแล้วเนี่ยเราทำเป็น4ดาวแล้วเนี่ยมันจะเก่งแล้วมันจะแรงขึ้นขนาดไหนแล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับผมท่านผู้ชมฮะโอเคเราไปเลยฮะกดเลยแล้วกันแบบรวดเร็วเลยนะ ในนี้มันมีดูของรางวัลก่อนก็แล้วกันนะมันก็มี หมวกเอี้ยอังแล้วก็หอกหน่อไม้นะครับผมซึ่งเป็น ชิ้นของมันมาเลยนะครับผมก็เอามาสะสมกันได้นะ หีบอุปกรณ์สีส้มนะครับผมนิวเคลียสเฉพาะ แล้วก็เศษทัตสึมากิเศษม่วงเศษ เหลืองนะครับ เอาละครับผมไปเดี๋ยวเราอัญเชิญเลยก็แล้วกันนะอัญเชิญไปเลยครับผมทั้งหมดป๊าบก็ให้อุปกรณ์สีส้ม1เศษเหลืองมา1นะครับผมเศษธรรมดานั่นเองโอ้เศษม่วงมาแล้วก็เศษอุปกรณ์มาครับผมไปต่อฮะ ไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับผมโอเคก็โอ้โหก็มีกล่องส้มติดมากล่องทองติดมาทุกรอบเลยนะน่ามาอีกแล้วฮะเศษก็มาถือว่าออกดีจัดๆเลยนะทุกคน ออกดีจัดๆเลยนะโอ้โหไปฮะ ฮึบอ้าวหมดแล้วครับผมหมดเร็วเกิน ก็ที่ผมทำ4ดาวนะผมก็หวังของจาก ชั้นแรกกับชั้นที่2ด้วยนะครับผมอ่ะแล้วก็รับไปฮะนี่ป๊าบนี่ฮะมันก็ได้เป็นพวก กล่องโซกล่องอะไรพวกนี้นะครับผมก็ reset นะครับผมป๊าบก็ให้แล้วก็ มันมีเศษ15ด้วยนะเผื่อเราจะได้ทำแบบ5ดาวม่วงอะไรแบบนี้นะครับผมถ้าเกิดมันจำเป็นต้องใช้ผมก็จะใช้นะโอเคจัดไปฮะ10ตัวดาวกระจายฮะป๊าบก็ให้อัญเชิญ10ครั้งต่อไปเลยครับผม มา โอ้โหชั้น2นี่เหมือนจะเกลือนะ โอ้เกลือปะไม่เกลือเท่าไหร่นะ มาเศษมาเศษมาเยอะๆเศษมาเยอะๆโอ้ my god ครบแล้วฮะ ไปครับผมวิ่งปรูดเต็มเรียบร้อยครับผมรับมา รับของมาหูยของเข้าตัวเต็มเลยครับผมโอ้โหแบบอ้วนๆเลยนะตอนนี้นะ คือแบบอ้วนๆเลยนะ โอเคครับผมทัตสึมากิเศษ15ครับผมแล้วก็เป็นหีบเลือก skill นะครับโอเคไปเดี๋ยวเราไปแลกกล่องกันก่อนนะ เรามีเศษเดี๋ยวผมต้องไปดูว่าเรามีเศษชิ้นส่วนเดรสสีดำอยู่เท่าไหร่นะเราจะได้แลกถูกนะเดรสสีดำ30นะเราไปแลกอีก20ทุกคนเฮ้ยไม่ธรรมดานะเนี่ยแลก20เองครับจัดไป20ครับปั๊บปั๊บปั๊บนี่ไงใช้ปั๊บก็ให้ก็เลือก เดรสสีดำครับผมปั๊บก็ให้ครบฮะเป็น50ฮะประสานไปฮะ แบมก็ให้เดรสสีดำพลังจิตนะฮะแล้วก็อันนี้ผมขอเลือกเป็นเศษเลยก็แล้วกันนะใช้ไป ใช้เป็นเศษไปเลยครับผมป๊าบก็ให้หมดครับผมหมดครับหมดเรียบร้อยครับโอ้ my god หมดเร็วเกินโอเคครับผมไปเราไปจัดนะครับผมก็ทัตสึมากิของผมตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่6ดาวนะฮะ6ดาวพลังรวมอยู่ที่9ล้านนะครับผมพลังรวมอยู่ที่9ล้านแล้วก็เป็น6ดาวนะตอนนี้ทำทีมเป็นสายระเบิดนะฮะสายระเบิดโอเคครับผมจัดไปนะจัดไปอัพดาวไปครับ แบมก็ให้ครับผมขึ้นมาอีก 97,000 ครับทุกคนขึ้นมาอีก 97,000 ครับไปต่อครับไปต่อครับแบมขึ้นมาอีก 97,000 ครับโอ้โห4ดาวเรียบร้อยฮะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมเราเนี่ยมีเดทดำพลังจิต4ดาวเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ skill ของมันนะฮะว่ามีอะไรเพิ่มกันมาบ้างก็โจมตีต่อเนื่อง3ครั้งศัตรูทั้งทีมนะ damage เพิ่มขึ้นมาเป็น 100% นะโอ้ my god แล้วก็จุดเพิ่มความแรง damage ต่อเนื่องยัง 50% เหมือนเดิมนะแล้วก็มีโอกาส 100% นะที่จะทำให้เป้าหมายติดนะครับผมสถานะอันนี้เหมือนเดิมนะทุกคนแล้วก็ แต่ที่เพิ่มมาคือสนามพลังมันจะอยู่ได้2รอบนะฮะ2รอบแล้วก็ damage ตรงนี้นะครับผมที่เคลื่อนไหวจะสร้าง damage เพิ่มขึ้นมานะเป็น 220% นะจากของเดิม 160% หรือเปล่าอันนี้จำไม่ได้นะแต่น่าจะเพิ่มขึ้นอยู่ครับเป็น 220% ก็ถือว่า damage แรงระเบิดแรงด้วยนะครับผมโอ้โห โหดอย่างนี้ไม่จัดไม่ได้แล้วนะท่านผู้ชมแต่ว่ามันก็จะมีอายุขัยได้อยู่แค่ถึงประมาณจักรพรรดิเด็กมานะมันก็จะตก meta ไปแต่ก็ยังใช้ได้นะสำหรับคนที่ไม่ได้เน้นอะไรมากมายใน PVP นะก็ยังใช้ได้นะผมปั้นด้วยใจรักอะไรแบบนี้ได้นะก็เจ้าตัวทัตสึมากินี้พลังเพิ่มขึ้นมาอีก 200,000 นะครับผมหลังจากของเดิม9ล้านนะผมก็เป็น9ล้าน2แสนนะครับผมก็ตีเป็นเลขกลมๆก็ขึ้นมา 200,000นะพลังนะหลังจากจัดอาวุธ4ดาวนะท่านผู้ชม เอาล่ะครับทีนี้เราก็จะไปลองกันหน่อยกันแล้วกันนะเราก็จะไปลองกันหน่อยก็แล้วกัน จะไปโหมดไหนดีครับผมมาที่เขตศึกไร้ที่สิ้นสุดก็แล้วกันนะครับผมตอนนี้คะแนนอยู่ถ้วยอยู่ 2,933 ฮะเราไปจับคู่นะเพราะว่าด่านนี้นะครับผมมันจะเป็นด่านที่เพิ่ม damage ต่อเนื่องขึ้นมาอีกนะครับผมอยากรู้เหลือเกินว่ามันจะระเบิดแรงขนาดไหนครับผมหลังจากที่จัดอาวุธมาแล้วนะครับผมไป combo โจเซ่ของเราครับผมไป let's go man yeah โอเคครับผมเริ่มต่อสู้มาแล้วครับผมก็เป็น เจ้าโซนิกร่าง2ของลุงนะครับผมได้ ulti ไปก่อนครับผมฝังสี่เงาแล้วปัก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 แบมเข้าให้เรียบร้อยไม่ตายฮะไม่ตายแล้วก็มาที่เลื่อนหินทำลายฟ้า ulti หล่อเท่ครับผมโอ้โห ยกตึกขึ้นไประเบิดแบมเข้าไป2,900,000 damage ติดสถานะฟอสทั้งหมด5ตัวครับผมแล้วก็ตามด้วยแฟตทะลวงครับผมแบมเข้าไปครับมาดูระเบิดฮะมาดูระเบิดกันนะทุกคน แฟตทะลวงฝ่ายตรงข้ามมาครับผมปักปักปักบักครับผมมาดู damage ระเบิดนะมันจะรุนแรงขนาดไหนครับมายุงไล่ตีแบะเข้าให้ครับผมมาบาปเข้าให้7ล้านโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหระเบิดแบบทีละ7ล้านทีละ4ล้านทุกคนโอ้โห my god แรงจะจัดเลยนะมาครับนี่ระเบิดไปอีก2ล้านโอ้โห โอ้โห มาดีครับก็มาดีครับโอ้โหอันนี้คือในด่านที่มันเป็นด่านเพิ่ม damage ต่อเนื่องโอ้โหครับโหเห็นป่ะยุงแตกโอ้โหแตกครับผมฐานฟอร์มซิลเวอร์ครับผมปาดหน้าเค้กไปจังหวะนี้แบมโอ้โหเรียบร้อยฮะไม่ตายสักตัวครับผมอะไรกันครับมาครับผมฐานฟอร์มซิลเวอร์จังหวะนี้ครับผมแบมเข้าไปโอ้โหไม่มี damage เลยฮะไม่มี damage เลยครับผมโซนิกของเราฮะทีนี้โซนิกของเราครับผมฝังสี่เงาไปแบมเข้าให้โอ้โห7,500,000 damage แล้วก็เลื่อนหินทำลายฟ้าครับผมปิดฉากตัวแท้งละลายกันไปในพริบตาเลยทีเดียวนะครับผมปึ๊บไม่ตายฮะ <laughs> แฟตทะลวงมาครับผมของเราครับผม ulti ไปบับเข้าให้โอ้โหไม่เข้าเหมือนกันฮะแต่ว่าติดไม่ย่อท้อเนื่องจากแรงระเบิดแล้วนะครับผมของฟอสทัตสึมากิแบมเข้าไปจังหวะนี้ครับผมมา ระเบิดไปอีกติดไม่ย่อท้อครั้งที่2ฮะตีไปฮะตีไปฮะธรรมดาครับผมแล้วก็นี่แน่เป็นไงล่ะโอ้โหลูนสนามแรงบิดแรงจัดๆเลยนะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปลองที่แบบว่าไม่ได้อยู่ในด่านตีบวกทรมานนะครับผมเดี๋ยวเราไปจัดกับจานวาซาบิดีกว่าทุกคนเราไปจัดกับจานวาซาบิกันหน่อยแล้วกันนะครับผมในPVP เลยนะครับผมเอาแล้วครับผมทีนี้เราจะมาลองกับจานวาซาบิในลานประลองกันนะครับผมก็พลังรวม ทีมของลุงยุทธในทีม PVP อยู่ที่55 ล้าน5แสนนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาจัดกับจานวาซาบิกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูว่า damage ของทัตสึมากิเนี่ยมันจะระเบิดแรงหรือเปล่านะครับผมในเมื่อที่มาอยู่ในลานประลองนะฮะจัดไปครับผม150เพชรทุกคน เริ่มเกมมานะครับผม <laughs> เป็นจานวาซาบิได้เปิดก่อนนะคะแนน real time แกไป 2,800 แล้วนะโอ้โหเร็วจัดจัดไปครับผมปาดหน้ามาหนึ่งทีเอ้ยไม่ใช่สิปาดหลังนะครับผมปาดหลังไปที่หมาเฝ้าบ้านแมวของลุงนะแล้วก็ตามด้วยฝังสีเงาของลุง ulti ไปใส่ยุงแดงแรงฤทธิ์ของจานวาซาบิแล้วก็ตามด้วยเลื่อนหินทำรันฟ้าของจานวาซาบิครับผมมาครับผมแบมก็ให้โอ้โห damage ไม่เข้านะแต่ฟอสติดไป3ตัวฮะฟอสติดไป3ตัวครับยุงไล่ตีมาที่หมา1ทีครับผมแล้วก็ตามด้วยแฟตทะลวงของจานวาซาบิครับผม ulti มา1ทีครับยังไงต่อฮะแล้วก็เป็นนี่เนี่ยยุงไล่ตีมา1ทีครับผมแล้วก็เลื่อนหินทำลายฟ้าของผมฮะ ulti แบบหล่อเท่ไปครับผมติดฟอส6ตัวกันเลยทีเดียวนะครับผมติดฟอส6ตัวแล้วก็หมาตีธรรมดาไปไงไม่มีพลังงานใช้ไงทุกคนแล้วก็มาครับผมจังหวะนี้ยุง ulti มาครับผมใส่ที่โซนิกร่าง2ของลุงครับไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรไม่เข้านะเพราะว่าติดโล่ของปู่บอมตีธรรมดาไป1ทีฮะแล้วก็ตามปู่บอมของเขาตีธรรมดาไป1ทียุงไล่ตีไปที่อัศวินของลุงยุทธครับระเบิดโอ้โหยุงหายเลยครับยุงหายในพริบตาเลยนะโอ้โหดู damage ไม่ทันเนี่ยมันแรงจนดูไม่ทันเลยทุกคน ปาดหน้าไปหนึ่งทีครับผม9,100,000 damage ครับผมโซนิกแตกเรียบร้อยนี่เนี่ยระเบิดหนึ่งทีแล้วก็ปาดนะครับผมฐานฟอร์มซิลเวอร์ปาดมาหนึ่งที3,700,000 damage ครับผมก็แรงระเบิดของเรายังอยู่นะครับผมสถานะฟอสของเรายังอยู่ที่4ตัวแล้วก็ ulti ไปหนึ่งทีครับผม ไม่เข้าเอ้ยเข้าอยู่นะฮะโลจางแล้วเรียบร้อยแล้วก็เลื่อนหินทำลายฟ้าของจานวาซาบิ ulti ไปจังหวะนี้ครับผม ติดฟอสถึง6ตัวระเบิด2,800,000เลยทีเดียวนะครับผมมาแฟตทะลวงมาครับผมปาบเข้าให้โอ้โหไม่เข้าครับ ระเบิดไปอีกนะเมื่อกี้นะโอ้โหมาครับผมเลื่อนหินทำลายฟ้า แบมโอ้โหครับ6,800,000 damage ครับผมยังไงต่อครับแฟตทะลวงฮะปัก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 ปาบเข้าให้โอ้โหครับยังไงต่อครับทุกคนแล้วก็ตามด้วยหมัดเหล็กวายุไซโคแล้วแบมเข้าไปครับโอ้โห จะจัดครับผมจังหวะนี่เนี่ย ulti ไปหนึ่งทีนี่ตีธรรมดาไปหนึ่งทีโดยโจเซ่นะครับผมแล้วก็ไปฮะฐานฟอร์มซินเวอร์ปาดหน้าเค้กไปหนึ่งที12ล้านทัดแตกเรียบร้อยแล้วโอ้โหโดนระเบิดครับโดนระเบิดนอนคุยกับร่างมะม่วงทันทีไปครับผมฝังสี่เงาปิดงานหรือเปล่าปักปักปักปาบเข้าให้โอ้โหไม่เข้านะครับผมเลือดหนาจะจัดเลยนะทุกคนเลือดหนาจะจัดแล้วไปครับ ulti ไปแบมไปหนึ่งทีฮะหมามาครับหมามาครับผมหมามาเจอทัดหน่อยกันแล้วกันจังหวะนี้ครับผมเลื่อนหินทำลายฟ้า แบมเข้าไปฮะหนึ่งทีครับ มาครับมาครับผมแฟดทะลวงปัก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 ปับเขาให้ครับมาครับเรียบร้อยหมาจะตายหรือเปล่ารู้เรื่องนี่เนี่ยเคาะธรรมดาติดไม่ย่อท้อฮะติดไม่ย่อตีธรรมดาไปอีกหนึ่งทีครับผมมาก็มาดีครับปาดหน้าเค้กไปหนึ่งทีฐานฟอร์มซินเวอร์แบมเรียบร้อย13ล้านไม่ตายนะติดไม่ย่อท้อโอ้โหไม่ก็ทีนี้นะครับผมเป็นโซนิกปิดงานแน่นอนครับผมฝั่งสี่เงาครับผมปั๊บแบม เรียบร้อยครับผมโอ้โห โหดจะจัดเลยนะแรงระเบิดค่อนข้างแรงทีเดียว damage แรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผมทุกคนโอเคครับผมก็เรียบร้อยกันไปนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง LUNGYUT Channel ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย